ขณะที่คุณทักษิณเมื่อวานนี้มีเดินตลาดไหมไม่มีใช่ไหม แต่ต้องแวะกินข้าวแน่ๆ
ค่ะ
อ่าบางช่วงบางตอน ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว ท่านผู้ชมเอามี ฮะ ก็ยังมีเหรอ อ่าบางช่วงบางตอนให้สัมภาษณ์กับนักข่าว เชื่อว่าคุณสลักจิต ของพรรคเพื่อไทย น่าจะชนะเลือกตั้ง เศรษฐกิจปีหกแปด อาจจะต้องเร่งแก้ไขเรื่องเม็ดเงินที่ไม่ได้อยู่ในระบบ ทำให้หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจไม่ได้เพราะแบงก์ชาติด่วนออกจากระบบไป ขณะเดียวกัน พูดถึงประเด็น เรื่องเกี่ยวกับกรณีย้ำเรื่องนโยบายอบจนี่แหละว่า จำเป็นต้องฟื้นเศรษฐกิจต่างจังหวัด ถ้าต่างจังหวัดไม่ฟื้น กรุงเทพก็ฟื้นยากจึงต้องฟื้นไปด้วยกัน นายกรัฐมนตรีแพทองธารจะเรียกประชุมหลายฝ่ายเพื่อตกผลึกวิธีการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย นักข่าวก็เลยถามนี่รอบเช้านี่ดุเดือดเหลือเกิน
โอ้ถึงขั้นจะโยนเชือกให้พวกที่จ้องด่ารัฐบาลนะคะ
อ่าคุณทักษิณบอกพูดเล่น
แค่บอกว่าเขามีความเครียดในชีวิตไม่มีอะไร ตื่นเช้ามาก็ด่า สงสัยเครียดถึงขั้นจะฆ่าตัวตายหรือเปล่า ถ้าอยากจะฆ่าตัวตายก็เอาเชือกไปก็แล้วกัน
นี่
ขอการเมืองนิดนึงเมื่อกี้บอกจะโยนเชือกไปให้พวกสกัดแข้งสกัดขารัฐบาล
เปล่าไม่ใช่ผมบอกว่าพวกนี้ผมพูดเล่นว่าเขามีความเครียดในชีวิต ไม่มีอะไรตื่นเช้ามาก็ด่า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 สงสัยเครียดจนจะถึงขั้นจะฆ่าตัวตายหรือเปล่า ถ้าอยากฆ่าตัวตายก็ เอาเชือกไปแล้วกัน <laughs> พูดพูดเล่น
นี่ท่านผู้ชม แล้วต่อมา เวทีที่สองที่โรงเรียนห้อยซอวิทยา ก็เป็นการปราศัย แน่นอนเริ่มต้นลักษณะสไตล์ของคุณทักษิณก็คือ อขึ้นเวทีเห็นมาเยอะขนาดนี้เปรมหัวใจมาก หายไป สิบเจ็ด สิบแปด ปีอบอุ่น แล้วก็บอกคิดถึงทุกคนคิดถึงผมไหม
อืม
คิดถึงผมไหม นี่ แล้วก็บอกถึงปัญหายาเสพติดว่าพ่อค้ายาเสพติดหากินกับเด็กมานานพอได้แล้ว เด็กลำบากโดนยาเสพติด ทำลายสมอง ไม่ใช่แค่ติดเฉยๆนายกจะจัดการกับยาเสพติดอย่างจริงจังปีนี้ และมาเฟียก็เช่นเดียวกันใครเป็นผู้อิทธิพล นายกอิงบอกว่าปีนี้เป็นปีแห่งโอกาส
ดังนั้นเราจะสร้างโอกาสให้กับคนไทยทั้งประเทศ
โอกาสในการเข้าหาแหล่งเงินโอกาสเข้าหาความรู้โอกาสได้สะสางหนี้สิน ที่ผ่านมา คนเชียงของบนเวทีนี้หมายถึงเวทีนี้จัดที่เชียงของถูกคอลเซ็นเตอร์หลอกเอาเงินมันอยู่ที่เมียวดี
กำลังเจรจาอยู่ ถ้าเขาไม่มีปัญญาจัดการเดี๋ยวจะส่งคนไปช่วย
อืมจะส่งคนไปอีกแล้ว
ค่ะ
เมียวดีใช่ไหมครั้งก่อนบอกทางอีกประเทศหนึ่ง
บอกปี อ่าใช่
ไอ้ตึกอ่ะ
อ่า ยี่สิบห้า ชั้น
อ่ะใช่ไหมครั้งนี้บอกว่ายังไงเมียวดี
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันอยู่เมียวดี กำลังเจรจา
ถ้าเขาไม่มีปัญญาจัดการเดี๋ยวจะส่งคนไปช่วย
ปีนี้
call center ต้องจบและเลิกหลอกคนไทยได้แล้ว
แล้วก็ตบท้ายประเด็นฮือฮาคงจะเป็นสิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์กันต่อคือพนันออนไลน์
บอกเราจะเอาขึ้นมาบนดินอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเล่นไม่ได้ถ้ามากกว่า ยี่สิบ เล่นและติดก็จะให้หมอพาไปบำบัดทางจิต
อืม
บอกจะได้เก็บภาษีเข้ารัฐด้วยเพราะว่าตอนนี้พนันออนไลน์เสียเงินมากที่สุดและมีเม็ดเงินหมุนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท
เป็นคนมีแถวนี้มียาเสพติดก่อน นักก่อน ปีนี้เอาคือเกี้ยงบ่ ปอเนาะ ปอกายามึงหากินก็ละอ่อนมาเมินละ มึงปอได้ละถ้ามึงบ่ปอกูเอามึงขึ้นปอ เพราะวันนี้เนี่ยละอ่อนเฮาลำบาก คือเวลามันโดนยาเสพติดเนี่ยโดยเฉพาะ ยาบ้าอย่างเมทแอมเฟตามีนเนี่ยนะสมองมันเสื่อม ความเป็นคนรับผิดชอบชั่วดีมันลดลงไปนัก เพราะนั้นมันทำลาย มันไม่ใช่ว่าแค่ติดยาไปได้มันทำลายสมอง เพราะนั้นเราปล่อยละไว้ไปได้ละ ปีนี้นายกอิงบอกว่า จะจัดการเรื่องยาเสพติดอย่างจริงจังมาก แล้วก็พร้อมไปนั้นหากว่ามีใครเป็นผู้มีอิทธิพล ทำให้ยาเสพติดเนี่ย ต้องมาแพร่ระบาด ก็ต้องจัดการนะครับ พี่น้องครับแล้วหนี้สินมีนักกว่าคนคนยังไง มันมีก็เนี่ย นายกอิงบอกว่าปีเนี้ย ปีเนี้ยเป็นปีแห่งโอกาส เพราะนั้นเราจะสร้างโอกาสให้คนไทยทั้งประเทศ โอกาสในการทำมาหากิน และก็โอกาสที่จะเข้าหาแหล่งเงิน โอกาสที่จะเข้าหาความรู้ โอกาสที่จะได้รับการสะสางหนี้สิน นะครับสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นแน่นอน แล้วที่นี่พี่น้อง ที่เจียงที่เจียงของแถวเจียงของดอยหลวงบุญเวียงแก้มบุญเนี่ยเจียงแสนเนี่ย มีคอเซ็นเตอร์มาหลอกจุเอาตังค์ออก มันอยู่นี่นี่มันอยู่เมียวดี มันอยู่เมียวดีตั้งหลักอยู่ที่ฮันจนักอ่ะ กำลังเจรจา ถ้าถ้าเขามาจัดการผมบอกว่าถ้าผมมีปัญญาจัดการผมช่วยก็ได้นะเขาจะส่งคนไปช่วยให้ ก็เลยบอกว่าจะตอนนี้เจรจาปีนี้ต้องจบ คอเซ็นเตอร์ต้องจบ เลิกจุคนไทยได้ละ นะ แล้วพนันออนไลน์มีก่อนแถวเนี้ย แล้วลูกหลานเล่นออนไลน์ก่อน โอ้ เอาละเราจะเอาขึ้นมาบนดิน ขึ้นมาบนดินจะหันหมด ว่าไผ่เล่นอยู่ อายุต่ำกว่าสาวเล่นมาได้ อายุเกินสาวเล่นปุ๊บ ถ้ามันติดลูกเมียมาร้องเขาก็จะเอาไปฮื้อหมอแล้วโรคจิตบำบัดเนี่ย มันจะได้เล่น แล้วภาษี ก็ได้เก็บภาษีเข้ารัฐเหีย ทุกอย่างจะถูกต้องตามกฎหมาย พนันออนไลน์เนี่ยคนไทยรวมกันให้ออดอ่ะหูจักออดก่อน ออดแปลว่าเสี่ยงตังอ่ะออดไปอ่ะ ออดไปแสนห้าหมื่นล้านต่อปีอ่ะ นักขนาดอ่ะเนี่ยการตะใดจะเอาอยู่ นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องรีบจัดการให้มันถูกต้องอย่าง
อ้าวและแน่นอน หลายประเด็นนี้เอาสังเขป เรื่องยางเรื่องข้าวเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องหวยเอาคุณทักษิณเรียกเรียงว่าอะไรนะสทร
ค่ะ
สทรท่านผู้ชม อ่าหวย อ่าท่านผู้ชม อดีตนายกทักษิณผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทยบอกเลย อ่าคนไทยมีเงิน เอาไปเล่นหวย ฮานอยลาวรู้ไปถึงขนาดอย่าไปเชื่อมันหลอกรู้หรือเปล่า
เขาทำยังไงเขาหลอกยังไง
มันมีเครื่องตรวจดูว่าเลขไหนที่มีคนแทงน้อยมันก็ออกเลขนั้น
เขาหลอกเรานะ
ให้คนไปสืบมาหมดแล้ว
ใครเป็นเจ้าของรู้หมดเดี๋ยวจะไปจัดการ
นั่นจะไปจัดการถึงขนาดหวยฮานอยหวยลาวทีเดียว เนี่ยอับไปฟังบางช่วงบางตอนมีไหม
หวยนักก่อ เล่นหวยมั้ง โอ้ พอบางพูเยอะอย่างมั้ง มี มีร้อยก็ไปเล่นหวยดีกว่ามั้ง แล้วแล้วที่นี่เล่นหวยรัฐบาลก็หวยกินรวบ ก็ หวยฮานอยเล่นก็ หวยลาวมีก็ โอ้มีกูยัง จะไปเชื่อมันเนี่ยหวยมูนี้นะมันจุ ไอ้หวยฮานอยเนี่ยมันยัดไอ้หัว เอ่อมันมันนั่งเวลาเขาแต่งไปเรียบร้อยนะคอมพิวเตอร์มันตรวจดูว่าเบอร์ไหนที่มันแต่งน้อย มันก็เลือกออกเบอร์นั้นนะ อันนี้มันจุเขานะ เพราะฉะนั้น หวยมูเนี่ยผมคือคนไปสืบหมดละใครเป็นเจ้าของหูหมดละ ก็เดี๋ยวจัดการหมดละ เพราะฉะนั้นเล่นหวยรัฐบาลได้แต่จะไปเล่นนัก หวยรัฐบาลก็เหมือนกันนะ รัฐบาลก็แต่เพียงแต่ว่ากำไรเนี่ยมันปิกมาเป็นภาษีเป็นเป็นเออเป็นเป็น งบประมาณของรัฐบาล แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ เล่นน้อยๆดีที่สุด
ขณะที่เวทีนี้ไอเราก็นึกว่าจะไม่ด่าแล้ว หมายถึงประเด็นที่นายกอิงลูกสาวของคุณทักษิณโดนด่าทุกวัน
ปีนี้จะมีอย่างเกิดขึ้นจัดหนักครึ่งปีหลังเนี่ยนะ ตอนนี้กำลังไล่งานกันนายกอิงก็ประชุมทุกวัน ประชุมทุกวัน แต่ก็โดนด่าทุกวัน มุมันด่าหาพ่อหาแม่อย่างลูกเดียว มัน หมูนี่มันเป็นโรคเครียด เพราะว่าตื่นเช้ามาก็ด่า เข้าส้วมเสร็จก็ด่า กินข้าวเสร็จก็ด่า มันผมเห็นไม่เมื่อกี้เชื่อ นั่งด่าทุกวัน มันมันก็มันก็ด่าไปเขาเฮาจำได้เอ็นดูมันสมเพชมันนะ มันที่บ้านมันให้เมียตบตีพ่อมันก็เลย เรามันปล่อยตรงนี้จังมันแต่ว่าก็ วันนี้ผมก็ผมก็ใจดีนะใครด่าก็ด่าไปแต่ผิดกฎหมายก็ฟ้อง โอ้ใจดีบ่ดีเด้อ ฟ้องไปก่อนเพราะว่ามันหมู่นี้มัน มันมันมัน มันเติกอะเนาะมันเติกขนาด
อืมนี่ อ่าพี่แปลไม่เคยออกน้องช่วยพี่สักนิดหนึ่งสิ
ค่ะ
อ่ามันยังไงเหรอ
คือคุณทักษิณบอกที่ผ่านมานายกโดนด่าทุกวัน
อ่า
ไม่รู้จะด่าหาพ่อหาแม่เหรอ
เออ
คิดแล้วเครียดตื่นเช้ามาก็ด่า เข้าส้วมเสร็จก็ด่า กินข้าวเสร็จก็ด่า นั่งด่าทุกวัน ด่าไปเราก็สงสารสมเพชมัน
แล้วก็บอกว่ายังไงนะ
ที่บ้านน่ะน่าจะโดนเมียตบมาบ้าง
อ่ะ แล้วปิดท้ายเวทีที่สองเบ่งกล้ามโชว์อีกบอกเป็นคนเกิดปีวัวตอนกลางวันอ่ะ
คือเสือกมันทุกเรื่องอะ คือประเทศไทยมันจุดอ่อนอย่างหนึ่งมันบ่มีเจ้าภาพ ปัญหาทุกอย่างบ่มีเจ้าภาพ ก็มีไผแก้ ผมก็เลยต้อง ไปยุ่งกับทุกเรื่อง แต่ทุกเรื่องที่ยุ่งก็ส่งให้นายกไปส่งให้นายกว่าปัญหามีตรงนี้นี่เนอะปัญหามีตรงนี้เนอะก็เปิ้นก็ไปประชุมคณะทำงานแก้ปัญหากัน นะครับก็ ผม ก็ผมไม่ได้ ผมมาสามารถ ครอบงำลูกได้เพราะเป็นลูกสาวคนน้อย ลูกครอบงำพ่อได้ <laughs> ก็เดี๋ยวพี่น้องจะหันว่าโอ้ใช่จะบอกมีแห้งแล้วก็เท่าไปเท่าง่าย แต่ตอนนี้ยังไหวอยู่นะ ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่เจ็ดสิบห้ายังไหวอยู่ ก็ยังว่านั่นนะ ต้องทำงานนักหน่อยเรื่องสี่สิบปี เท่าละแต่ตอนนี้ยังไหวอยู่นะ
อ่ะ
ยังไหวอยู่
โอ้โหที่เราจะทำยังไงดีน้องสทรไปทุกเรื่องจริงๆ
ค่ะ
อาคุณทักษิณพูดถึงเรื่องยาเสพติดว่าปีนี้ต้องจัดการเรื่องยาเสพติดนายก บอกว้าแดงเดิมสมัยก่อนเป็นนโยบายตอนก่อนเป็นนายกเนี่ยทหารใช้เป็นรัฐกันชน ไปส่งเสริมชนกลุ่มน้อยเป็นรัฐกันชนตอนนั้นขุนสาตอนหลัง ว้าแดงก็มาแทนสุดท้ายยาเสพติดกลับมาอยู่ดีเดือดร้อนลูกหลานตอนนี้มาพูดกันว่าวันนี้เขตแดนเถียงก็ไม่จบอย่างน้อย เขตที่ตกลงไม่ได้ ยาเสพติดที่สำคัญที่สุดก็คือต้องหยุดยาที่เข้ามาขายให้คนไทย
ที่เรื่องว้าแดงนี่พี่น้องฮู้มั้ย มันใกล้แต่นี้เนาะ <laughs> คือ เดิมทีเดียวเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยนโยบายสมัยก่อนนะก่อนผมแหมก่อนผมเป็นนายกแหม ตอนนั้นเนี่ย ทหาร ใช้รัฐกันชน ก็คือไป ส่งเสริมชนกลุ่มน้อย คือเป็นรัฐกันชน ก็เลยตอนนั้นขุนซาอยู่ ขุนซาก็เข้ามาอยู่ฮั่นเพราะตอนหลังขุนซาไปว้าแดงมาแทน ผลสุดท้ายว้าแดงก็ยาเสพติดอยู่ดี ผลิตยาเสพติดมาให้พี่น้องลูกหลานเดือดร้อนหมด ตอนนี้ผมก็กำลังจะนั่งอู้กันว่า วันนี้ต้อง เขตแดนเนี่ยมันเถียงกันประจบสักเตื้อ แต่อย่างน้อยเขตที่ตกลงกันมาได้ต้องบ่มีเป็นเขตเปิ้นฮ้องว่าเขตบ่มีคนอยู่ เป็นเขต ร่วมกันเพราะนั้นยังบืออยู่เตื้อ ก็ต้องอู้กันว่าจะขับผลักดันกันอย่างไร แล้วก็สำคัญที่สุดต้องหยุดผลิตยาเสพติดมาขายให้คนไทยได้ละ แถวนี้มียาเสพติดก่อน มีนักก่อน อยากให้มันหมดไปก่อน เอาละสิ้นปีนี้จัดการให้เกลี้ยง ถ้ามันยังอยู่นะ ถ้ามันยังอยู่และยังค้ายาอยู่ทั้งนายอำเภอกับผู้กำกับต้องจูงมือกันออกนอกเขตไปเลย
นี่เวทีที่สามเสียงไม่ตกเลย
ค่ะ
ท่านผู้ชม เอาเวทีที่สามของเมื่อวานนี้ที่เชียงรายคือแต่ละที่นะมันห่างกัน มีการอ้อนอยู่อีกเหมือนกัน นี่มีร้อยกว่าคนร้อยสี่สิบเอ็ดใช่ไหม ทำงานลำบากนะ
ก่อนเนี่ย พรรคเพื่อไทยใหญ่ตอนไทยรักไทยผมอะ สามร้อยกว่าคน เลือกผู้แทนได้สามร้อยกว่าคนสองร้อยกว่าคนประเดี๋ยวนี้มันเหลือร้อยสี่สิบปลาย มันก็เลยไม่สามารถคุมได้ทุกกระทรวง ทำให้เราทำงานลำบากขึ้น เขาก็เลยต้องมีท้องถิ่น วันนี้ก็เลยผมก็เลยต้องมาออกแห่งเพื่อจะให้ท้องถิ่นเนี่ยเป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยอยู่นักแดงนัก เพราะว่าการขับเคลื่อนนโยบายระหว่าง ระดับประเทศเนี่ยถ้าลงถึงมือประชาชนจริงๆเนี่ย ต้องใจมหาวิทยาลัยกับใจท้องถิ่น ท้องถิ่นในที่นี้คืออบจ.ผมเตรียมจะพัฒนาทักษะของคนไทย ในด้านงานฝีมือบอกว่าจะเป็นโอท็อปสมัยใหม่ บอกว่าจะเป็นเรื่องของกีฬาดนตรี หรือว่าเรื่องหัตถกรรมทั้งหลายจะพัฒนาฝีมือแล้วก็คือเป็นเพื่อมีรายได้คือคนไทยมีรายได้นักขึ้นนักกว่าค่าแรงขั้นต่ำก็เลยจำเป็นที่ต้องมีอบจ.เป็นของพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นหวังว่าพี่น้องคงจะไว้ใจผม แล้วก็เอาสลักจิตมาเป็นลูกไม้ลูกมือผมเนาะ
อีกเรื่องหนึ่ง น้ำมัน
ค่ะ
พูดถึงประเด็นอิงตลาดโลกแบบโง่ๆอิงราคาสิงคโปร์ทั้งที่สิงคโปร์ไม่มีน้ำมันวันนี้ต้องตุ๊บ
น้ำมันเนี่ยถึงแม้มันอิงราคาตลาดโลก แต่มันอิงแบบเงาๆ อยู่ๆบอกว่า อิงราคาสิงคโปร์ สิงคโปร์มีน้ำมันสักหยด ซื้อมาทั้งนั้นนี่ยังไปอิงราคาสิงคโปร์วะ มีค่าลงการมีค่าการตลาดค่าโน่นค่านี้มึงอู้หึงงามอ่ะแต่บวกราคาไปเรื่อย เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องตุ๊บ ผมนี่มันถนัดตุ๊บ และแถมอย่างหนึ่งก็ การผูกขาดทุกชนิด มันทำให้ประชาชนยากจน ปุ๋ยยาฆ่าแมลง อาหารสัตว์ ค่านั่นค่านี้ผูกขาดนักบ่ได้เอาต้องค่อยๆลด แน่นอนมันบัดสามารถลดได้ ในชั่วข้ามคืนเพราะมันเมินละ มันเป็นมาเมินเป็นตั้งแต่พระเจ้าสร้างโลกแล้ว แต่วันนี้เราจะต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้แล้วก็ลดลงให้วันนี้เพราะถึงเวลาแล้วที่คนไทยจะต้องอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี อยู่อย่างบ่ถูกเอารัดเอาเปรียบ
นี่ก็หมายถึงทุนผูกขาดใช่ไหม อ่าบางช่วงนี้พูดไปถึงเรื่องกรณีเกษตรกรยุคใหม่ ต้องใช้โดรนแล้วเทคโนโลยี ไม่ใช่ว่าต้องไปพ่นยาฆ่าแมลงแล้วเป็นโรคร้าย อาจโดรน เอาเงินไปซื้อโดรนดีกว่าไปซื้อรถถัง
โดนเนี่ยอย่างได้พ่อง หนึ่ง พ่นยาฆ่าแมลง สองพ่นปุ๋ย สามเมื่อมี พี เอ็ม สองจุดห้า พ่นน้ำคุมมือมันตกมาอย่าง สี่มีไฟฟ้ามีอย่างมีไฟไหม้ไฟอย่างโดนไปลุมกันช่วยได้เขายืมกันได้หรอตำบลข้ามตำบลมาลุมกันช่วย โดนก็ช่วยกันหดน้ำเนี่ย ร้อยสามสี่ตำบล ตัวละแสนห้า ก็ประมาณสิบแปดล้าน เงินน้อยเดียวดีกว่าซื้อรถถังเนาะ นี่นะที่มันเลวร้ายกว่านั้นคือ รถถังมันลุแล้วอ่ะ ลุแล้วมันยังเบิกน้ำมันอยู่อ่ะ มันเป็นเรื่องที่มันล้าสมัยมากประเทศไทยเรานี่มันมันถึงเวลาได้ละ ถึงเวลาที่ต้องปรับปรุงครั้งใหญ่ ผมหันไปทางใดก็เน่าหมดอ่ะ ผมเลยต้องทำหน้าที่เป็นสทรอ่ะ แปลว่าอย่างว่า เสือกทุกเรื่อง
อ่ะ นี่ฮะท่านผู้ชมเอารถถังมันโละแล้วมันเก่าแล้วใช่ไหมยังเบิกค่าน้ำมันนั่นสทร
ค่ะ
จบไหม
ไม่จบค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็พูดไปถึงเรื่องที่ท่านติดตามโซเชียลมีเดียและเห็นคนด่านายก
เวทีที่สามยังพูดอีกเหรอ
พูดอีกค่ะ บอกช่วงปีใหม่ติดตามโซเชียลมีแต่คนด่านายก ถ้าเปรียบให้เป็นผู้หญิงก็คือผัวไม่รัก
ถ้าเป็นผู้ชาย
ก็คือเมียไม่รัก
เมื่อตอนปีใหม่ยุคปีใหม่ มีเวลาไปนั่งอ่านโซเชียลห้อง บางมันผมดูแล้วมันมีแบบกี่ตัว ตื่นเจ้ามากกว่าเฮาควายมากกว่าเฮาแรงมากกว่าเฮา มันบ่มีอย่างยากอ่ะ มันถ้าจะเครียด เพราะว่าอาจจะถ้าเป็นไม่ยิงก็ถ้าจะผัว ผัวบักเป็นพระจายก็เมียบัก มันเลยเกิดเกิดเครียดเกิดอย่างผูมันโอ้ยมาเกิดเครียดผู้ลงที่ไหนลงกับผมกับนายก ผมก็เลยว่าโอ้ มันอย่างอันลำเหลือเนาะก็เลย บอกไปว่า เนี่ย อันผมก็บอกใครเอาเรื่องเอาราว แต่ว่าดูแล้วมันรำคาญเหมือนไง มันเท่าแล้วมันขี้รำคาญ เลยบอกทนายอาสาคนช่วยไปพอกันมั้ง ถ้าที่ไหนฟ้องได้ก็ฟ้องมาเนี่ย มันจะได้หูจักว่า รับผิดชอบต่อส่วนรวมห้อง
โดยสรุปก็คือติดใจจริงๆที่มีคนเช้ามาก็ด่านายกสายก็ด่านายกหลังกินข้าวก็ด่านายกเข้าส้วมก็ด่านายก